ยัก ยัก เออ ยัก มึงไล่อะไรเมื่อกี้อะ เดินมานี่ดิ ถามหน่อย
อะไร
เมื่อกี้ไล่อะไร จุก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 
ใครทำอะไร
ไล่ตามกองเมื่อกี้ จุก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  ได้ยินแต่ไม่พูด ไล่หมาหรือไล่อะไร
ไม่ได้ไล่หมา ดูหนังอยู่
อะไรเสียงกองจึกจึกจึกเมื่อกี้อะ
ก็ดูหนังอยู่ จะบ้าเหรอ แม่งดูกล้องอยู่ ดูหนังอยู่
เมื่อกี้ก็ได้ยินอยู่นะ กล้องนี้
ดูหนังอยู่ อะไร
ก็อยากจะถามอยู่ว่า ไล่อะไร
ไล่อะไร จะบ้า ดูหนังอยู่ แล้วมาดูไหม จะดูไหม จะดูไหม
ก็เพราะว่าไม่ได้
จะดูไหม จะดูไหมว่าดูอะไรอยู่
มาดิ มาดูก็ได้มา
จะเข้าไปดูไหม ดูหนังอยู่เนี่ย
เอามาเลยมา
ก็ดูหนังในโทรทัศน์อยู่น่ะ
ไม่ใช่ ก็จะถามว่าไล่อะไรเมื่อกี้อะ
ก็ดูหนังอยู่ ก็เปิดโทรทัศน์อยู่
เออ ไม่ได้ไล่มันก็จบแค่นั้นเอง
ก็จะหาเรื่องอะไร จะบ้าละมั้ง
ได้ยินเสียงว่าจุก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  ไล่อะไรวะ หมาก็ไม่เห็นจะมี ไล่อะไรวะ
จะบ้าละมั้ง เปิดหนังอยู่ ไปดูที่โทรทัศน์ทั้งหลังนั่นน่ะ
เอาจริงๆ เอาดีๆ นะ เอาดีๆ นะ ไม่ใช่ว่าจะยิ่งไม่ใช่นะ ไม่เอา
จะบ้าละมั้ง
โอ้
เปิดหนังดูอยู่ จะบ้าละมั้ง
ไม่
นี่ยังยืนอยู่นี่
ได้ยินอยู่ ไม่ใช่ว่าคนอื่นได้ยิน นี่ได้ยินเต็มหูเลย ได้ยินเต็มหูเลยนะ